สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่าง สูตร ดี สอง ชนสูตร ดี สาม เป็นสูตรที่ยังไม่มีตำหนินะครับ ให้ชมกันแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เป็นสูตรยืนนะ ยืนแปดตัวหมายถึงสูตรยืนแปดตัวที่ยังไม่หลุดนะยังไม่มีตำหนิอย่างไรมาดูกันเนาะ สูตร ดี สอง กับสูตร ดี สาม นั่นเองเนาะชนกันทางนี้ ชนกันได้สอง สาม สี่ ห้า หก แปดเนาะ นั่นเอง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดเนาะอย่างนี้ นั่นเองเรียกมาวัดดวงเข้าสูตร สูตร ดี สอง เนาะก็ให้ให้ดูไปกันก่อนแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะ ให้ ดี สอง กับ อี สาม เนาะ ดี สอง A B C D D เนาะ ดี สอง คืออะไร ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตร D D แล้วก็ สอง แปดตัว ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าแปดตัวยังไม่หลุดเนาะถ้าปรับมาเป็นแปดตัว มันเริ่มแค่สอง สี่ หกเริ่มหกตัวเนาะ หกตัวหลุดไปเป็นเจ็ดตัวเป็นแปดยืนแปดตัวแล้วยังไม่หลุดเนาะ ถ้าหกจะหลุดถ้าเจ็ดก็ยังมียังไม่หลุด ถ้าหกจะหลุดไปหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสูตรหนึ่งตำแหน่งเนาะถ้าแปดก็จะหลุดไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งงวด เอ้ยถ้าถ้าถ้าหกจะหลุดหนึ่งงวดถ้าเจ็ดจะหลุดหนึ่งงวดถ้าแปดจะยังไม่หลุดเนาะ เราใช้แปดตัวนั่นเองเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองเนาะ สูตร มาดงมาที่สูตรที่ยังไม่มีตำหนิแปดตัวนั่นเองเนาะสูตร ดี สอง แล้วก็ สูตร อี สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สูตร E เนาะ E หนึ่ง สอง สาม E สาม ถ้ายืนแปดตัวเราจะยังไม่หลุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้าจะเอาแปดตัวเนาะ อันนี้ยังอันนี้มันเจ็ดตัวก็ยังไม่หลุดเหมือนกันเนาะแต่ผมจะวัดไปที่แปดก่อนเนาะ ไปที่แปด แปดตัว ของสูตร เนาะวัดเลือกสูตรที่ คิดว่าน่าจะมา เมื่อจับคู่ก็ได้ตามนี้นั่นเองเนาะได้ตัวละสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดวิธีจับคู่ก็ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปดนั่นเองผมเขียนไว้ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปดแล้วก็มาเขียนไว้สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด ก็สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปดนั่นเองจับสี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด แล้วก็ห้า หก ห้า แปด ห้า หก ห้า แปดแล้วก็หก แปด หก แปดอย่างนี้เนาะแล้วก็เบิ้ลตัวมันเอง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า หก แปด แปดอย่างนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็วัดที่สุดแต้มของเราเนาะ ชนเด่นแต้มล่างวัดแต้มล่างห้าสิบงวด ห้าสิบกว่างวดหลุดหนึ่งงวดนี่ สองตัวล่างจากสูตรแต้มสูตรแต้ม สี่ นะ แต้มล่างสูตร สี่ นี่เป็นสูตร สี่ เนาะ เดินดี เราจะวัดดวงงวดนี้ มันจะเดินให้เราต่อหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยถ้าสองสูตรนี้เดินต่อแล้วก็แต้มเดินต่อก็จะก็จะได้ชุดเด่นในวงกลมนะครับ อะไรบอกกันได้ หนึ่ง สาม ห้า หกเนาะ หนึ่ง สาม ห้า หก สองบวกสามได้ห้าหนึ่ง สาม ห้า หก สองบวกสี่ได้หกหนึ่ง สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า หก ห้าบวกแปดได้หนึ่งหนึ่ง สาม ห้า หก หนึ่ง สาม ห้า หก ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า หก แปดบวกห้าได้สาม หนึ่ง สาม ห้า หก สามบวกสามได้หก แปดบวกแปดได้หก เนาะ ก็จะได้ชุดเด่นในวงกลมนั่นเองนะครับหนึ่งชุดสองชุด สามชุด สี่ชุดห้าชุดหกชุดเจ็ดชุดนั่นเองนะครับ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ อี พี ที่สามแล้วใครไม่ไม่ทันไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่งหรือ อี พี ที่สองเนาะไม่เห็นสูตรแต้มล่าง แต้มล่างจะอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งเนาะ ใครอยากเห็นสูตรก็ไปดูใน อี พี ที่หนึ่งเนาะแต้มล่างเนาะ ถ้าใครไม่ทันก็ให้กดที่ชื่อช่องหรือโปรไฟล์ของช่องเนาะ กดเข้าไปที่ช่องแล้วก็ วิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไป ให้กดคำว่าวิดีโอเนาะ คำว่าวิดีโอก็จะเห็น อี พี ทั้งหมดเรียงแถวเนาะ จาก อี พี ล่าสุดลงไปตั้งเริ่มตั้งแต่ อี พี เริ่มต้นนั่นเองเนาะ ถ้าไม่กดคำว่าวิดีโอมันก็จะไม่เรียงแถวให้ดูเนาะมันสลับกัน ถ้าอยาก ให้มันเรียงแถวก็ให้กดคำว่าวิดีโอมันก็จะเห็น อี พี ทั้งหมดที่เราไม่ทันนั่นเองเนาะเราก็สามารถกดรับชมได้เนาะ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับตามใจชอบเลยชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ